สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวป่วน Story เวลามองแมวเรามักสะดุดตากับดวงตากลมโต ขนนุ่ม หรือท่าทางที่สง่างาม แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมักมองข้าม หนวดของแมว เส้นขนเล็กๆ เหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นแค่ของประดับบนใบหน้า แต่แท้จริงแล้วหนวดแมวคือหนึ่งในระบบรับรู้ที่ทรงพลังที่สุดของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งบนโลก หนวดแมว หรือที่เรียกว่า vibrissae เป็นขนพิเศษที่แตกต่างจากขนทั่วๆ ไปบนร่างกาย เส้นหนวดจะหนา ยาว และฝังลึกลงไปในผิวหนังมากกว่า บริเวณโคนของหนวดมีปลายประสาทจำนวนมาก ซึ่งสามารถรับการสั่นสะเทือนของอากาศได้ละเอียดระดับไมโครเมตร หนวดแมวไม่ได้มีแค่บริเวณเหนือริมฝีปากเท่านั้น แต่ยังมีที่คิ้ว แก้ม และแม้แต่ด้านหลังของขา ซึ่งแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่แตกต่างกันไป หนวดรอบปากช่วยในการกะระยะและสำรวจสิ่งของ ส่วนหนวดบนขาหน้าใช้ตรวจจับการเคลื่อนไหวของเหยื่อขณะล่า หนวดทุกเส้นเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบประสาทส่วนรับสัมผัสของสมอง เมื่อหนวดสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แมวสามารถรับรู้ตำแหน่ง ความเร็ว และรูปร่างของวัตถุนั้นได้ทันที ลองจินตนาการว่าแมวอยู่ในห้องมืดสนิท แม้ไม่มีแสงใดๆ มันก็ยังสามารถเดินหลบสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ นั่นเพราะหนวดทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ คอยส่งสัญญาณบอกสมองอยู่ตลอดเวลา หนวดจึงไม่ใช่เพียงขนเส้นยาว แต่คืออวัยวะรับรู้ระดับสูง ที่ทำให้แมวสามารถดำรงชีวิตในสภาวะที่เราไม่อาจทำได้ แมวเป็นสัตว์ที่มีความแม่นยำในการเคลื่อนไหวสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นกำแพง การเดินบนขอบรั้วแคบๆ หรือการล่าหนูในความมืด ทั้งหมดนี้หนวดมีส่วนสำคัญ หนวดช่วยให้แมวคำนวณระยะทาง ว่าจุดที่เขาจะกระโดดถึงได้หรือไม่ รวมถึงช่วยวัดความกว้างของช่องที่กำลังจะลอด หากหนวดแตะโดนขอบช่อง แมวจะรู้ทันทีว่าช่องนั้นแคบเกินไป นอกจากนี้หนวดยังช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงที่แมวต้องเคลื่อนไหวรวดเร็ว เมื่อหนวดรับรู้แรงลมและการสั่นสะเทือน สมองจะประมวลผลและปรับท่าทางให้มั่นคงอยู่เสมอ หนวดของแมวไม่ได้ทำหน้าที่ทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นหน้าต่างของอารมณ์อีกด้วย ถ้าหนวดชี้ไปข้างหน้า แสดงว่าแมวกำลังตื่นตัว สนใจ หรือพร้อมจะล่า ถ้าหนวดกางออกเล็กน้อยและอยู่ในตำแหน่งปกติ หมายถึงแมวกำลังผ่อนคลาย แต่ถ้าหนวดแนบชิดกับแก้ม แสดงว่าแมวกำลังหวาดกลัว หรือไม่พอใจ เจ้าของจึงสามารถสังเกตสภาพอารมณ์ของแมวได้ จากการขยับเพียงเล็กน้อยของหนวด ซึ่งถือเป็นภาษากายที่ละเอียดอ่อนมากของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยตัดหนวดแมวด้วยความเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นเพียงขนธรรมดา แต่การกระทำเช่นนั้นอาจทำให้แมวรู้สึกสับสน สูญเสียทิศทาง และเคลื่อนไหวอย่างไม่มั่นคง การตัดหนวดเปรียบเสมือนการปิดตาแมวในโลกที่มืด เพราะมันสูญเสียเครื่องนำทางหลักไปทันที ถึงแม้หนวดจะงอกขึ้นใหม่ได้ แต่ช่วงเวลานั้นแมวจะเครียด กินน้อย และไม่กล้าเคลื่อนไหวมากนัก ดังนั้น การเคารพในสรีระของแมวคือสิ่งสำคัญที่สุด เจ้าของไม่ควรแตะต้องหรือตัดหนวดไม่ว่ากรณีใดๆ หนวดยังช่วยให้แมวสื่อสารกับมนุษย์ได้โดยไม่ต้องใช้เสียง เมื่อแมวเข้ามาใกล้เรา แล้วหนวดสัมผัสเบาๆ ที่มือหรือใบหน้า นั่นคือสัญญาณของความไว้วางใจ เป็นการทักทายอย่างอ่อนโยนในภาษาของแมว หนวดจึงไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางกายภาพ แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวอีกด้วย หนวดแมวอาจดูเป็นเพียงเส้นขนธรรมดา แต่แท้จริงแล้วมันคือระบบประสาทสัมผัสอันซับซ้อน ที่ช่วยให้แมวสำรวจโลก กะระยะ เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ และสื่อสารกับผู้คนรอบตัว หนวดแมวคือเรดาร์ธรรมชาติที่ละเอียดอ่อน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แมวกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างาม นุ่มนวล และเปี่ยมด้วยความสามารถในการอยู่รอดอย่างน่าทึ่ง ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณมองหน้าแมวของคุณ ลองสังเกตดูหนวดเล็กๆ นั้นสิ มันอาจกำลังเล่าเรื่องราวของแมวตัวนั้นให้คุณฟัง โดยไม่ต้องออกเสียงเลยสักคำ